สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับ vlog ของแทแล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้ถ่ายนานมาก ลงคลิปล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ แล้ววันนี้เราก็ ออกมาทำบุญกับพ่อนะ พ่อชวนเพราะว่า อยู่บ้านมันน่าเบื่อนะครับ ก็เลยมากับพ่อนี่ ก็ไม่ได้ไปไหนไกลก็คือวัดไร่ขิงนะครับใช่ไหมสวัสดีครับ ก็คือตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดไร่ขิงใช่ไหมทุกคนแต่ทีเนี้ย ที่วัดอ่ะเขาบอกว่าห้ามจุดธูปห้าม จุดเทียนอะไรเงี้ยห้ามแล้วก็โบสถ์ก็ปิดด้วยนะครับไม่ได้เข้าไปข้างในด้วย ก็ถ้าใครจะมาก็มานะครับ มาได้คนไม่เยอะไม่เยอะแล้วก็มีมาตรการการแบบเว้น social distancing ด้วยอยู่แล้ว ก็คือที่ใช้อยู่ตอนนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายเพราะอะไร แบตหมด ถ่ายไปได้อยู่ประมาณ2คลิปมั้งแล้วแบตก็หมดเลย ไม่สวัสดีครับ ก็คือว่าไม่ได้กลับมาวัดแบบ นานมากเพราะว่า <laughs> ตั้งแต่เรียนจบก็ไม่เคยมาวัดอีกเลยแล้วก็รู้สึกว่า วัดมันก็แบบบิวอะไรขึ้นเยอะ จนเรารู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่วัดไปแล้วอะ มันกลายเป็นเหมือนแบบ ที่ท่องเที่ยวสักที่หนึ่งที่แบบให้คนมาเที่ยวมากกว่า ก็นั่นแหละครับมันก็ต้องแบบเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยให้มันเข้ากับ สภาพคนในปัจจุบันเนาะ ไม่งั้นวัดมันก็อยู่ไม่ได้อะถ้ามันไม่เปลี่ยนอะไรเลยอะ กินอะไรอะ มาพ่อเราก็ต้องใช้พ่อถ่ายรูป สำหรับ vlog วันนี้นะครับก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เงียบรบกวนวัดนะครับช่วยเปลี่ยนป้าย CMC ด้วยนะครับ แบบภาษาอังกฤษคืออ่านไม่ได้เลยแล้วก็ ภาษาจีนนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย